สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาสัมภาษณ์การเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา มีด้วยกัน3ข้อนะคะ ก็คือข้อแรกสภาพก่อนการร่วมกิจกรรมงดเหล้าเป็นยังไงบ้างคะ
เวลาตอนงดเหล้านะคะ ตอนก่อนงดเหล้านะคะ จะปวดหัวบ่อยเพราะว่านอนไม่พอค่ะ เพราะว่านอนดึกเพราะว่าดื่มเหล้าค่ะ
แล้วคำถามที่สองนะคะ คือ ระยะตลอดเวลาในการเข้าพรรษามีวิธีการงดเหล้าช่วยคนรักงดเหล้ายังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็จะงดดื่มเหล้าโดยการที่ปฏิเสธเพื่อนในการสังสรรค์ค่ะ โดยที่ปฏิเสธ บางงานบ้าง บางงานก็ไปบ้าง โดยงด กินเหล้าแล้วก็กินเป๊ปซี่เอาค่ะ
ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อครบพรรษาผลเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วก็จะพัฒนาไปทางทิศไหน
รู้สึกว่าตลอดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น ไม่ค่อยปวดหัว แล้วก็อาจจะ กินบ้างไม่กินบ้าง ในครั้งต่อไปค่ะ
ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ